การท่องเที่ยวของประเทศไทยสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศในแต่ละปีนับล้านล้านบาท ด้วยเสน่ห์และความเป็นไทยอันโดดเด่นทำให้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยอย่างไม่ขาดสาย โดยเฉพาะในปีนี้ที่รัฐบาลย้ำจุดยืนการท่องเที่ยวไทย ด้วยการส่งเสริมการท่องเที่ยวในรูปแบบของการท่องเที่ยววิถีไทย ที่พลิกมิติการนำเสนอประเทศไทย จากการนำเสนอสินค้าและบริการ เป็นการนำเสนอคุณค่าที่นักท่องเที่ยวจะได้รับจากการท่องเที่ยวในประเทศไทย ซึ่งการท่องเที่ยววิถีไทยนี้จะทำให้นักท่องเที่ยวเข้าถึงวิถีชุมชน และวัฒนธรรมท้องถิ่นได้มากขึ้น ซึ่งก่อให้เกิดการใช้จ่ายในการท่องเที่ยวที่เป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนอย่างแท้จริง โดยในปีนี้การท่องเที่ยวไทยถือว่าประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ได้วางไว้ ด้วยยอดนักท่องเที่ยวกว่า ยี่สิบแปด ล้านคน ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย วางแผนพัฒนาการท่องเที่ยวในประเทศไทย ให้เป็นการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพและให้ความสำคัญไปที่จำนวนรายได้จากการท่องเที่ยวมากกว่าจำนวนนักท่องเที่ยว
เราจะตั้งเป้าไปที่รายได้นะคะ ปีหน้านี้เราตั้งเป้าที่รายได้ สองจุดสาม ล้านล้านบาทค่ะ เราไม่ได้ตั้งเป้าที่จำนวนนักท่องเที่ยว แต่ตั้งเป้าที่ว่ารายได้เป็นหลัก ยังคงจะสานต่อเรื่องของปีท่องเที่ยววิถีไทยนะคะ รวมทั้งเรื่องของเมืองรองๆต่างๆของเราไม่ว่าจะเป็น สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด หรือรวมที่จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือ สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด plus นะคะ
สำหรับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังคงยืนยันที่จะสานต่อโครงการปีท่องเที่ยววิถีไทย ซึ่งจะแบ่งออกเป็น ห้า โครงการหลักประกอบด้วย หนึ่ง เทศกาลเที่ยวเมืองไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สอง สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด plus ซึ่งจะเป็นการเพิ่มการเชื่อมโยงจาก สิบสอง เมืองรองเดิม ให้กระจายตัวนักท่องเที่ยวไปสู่เมืองใกล้เคียงมากขึ้น สาม วันธรรมดาน่าเที่ยว สี่ Outdoor Fest เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในวันธรรมดา และ Green Season และ ห้า เขาเล่าว่าที่เป็นการปลุกกระแสการเดินทางท่องเที่ยวจากตำนานเรื่องเล่า โดยจะเน้นการดำเนินงานเจาะกลุ่มตลาดศักยภาพที่มีการใช้จ่ายสูง ซึ่งคาดว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตลาดนักท่องเที่ยวหลักจะยังคงเป็นตลาดใกล้คือเอเชียแปซิฟิก
นักท่องเที่ยวหลักคงยังเป็นตลาดใกล้ของเรานะคะ คิดว่านักท่องเที่ยวเอเชียแปซิฟิกหรือทางอาเซียนเนี่ยค่ะจะเป็นตลาดหลักใหญ่ แล้วก็ภายในปีหน้าที่จะเป็นการเปิดเรื่องของ เอ อี ซี เราก็คงมีกลุ่มที่เราจะช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวในกลุ่มที่เราเรียกว่าใน intra regional ของเราเนี่ยค่ะแลกเปลี่ยนการท่องเที่ยวร่วมกันให้มากขึ้นด้วยค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึง พร้อมกับการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี การพัฒนาด้านการท่องเที่ยวให้มีความแข็งแกร่ง เพื่อผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยว และเป็นประตูสู่อาเซียน จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นและไม่น่าจะไกลเกินฝัน เมื่อดูจากภาคบริการด้านการท่องเที่ยวของไทย นับว่ามีศักยภาพค่อนข้างสูงและได้เปรียบ ทั้งในส่วนของความพร้อมในการบริการแก่ชาวต่างชาติ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ดังนั้นการเปิดเสรีด้านการท่องเที่ยว น่าจะช่วยสนับสนุนให้ธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของไทยมีรายได้เพิ่มขึ้น